เขาทำภาพคลิปตัวคลิปสอนเกม
อือฮึ
หลายเกมนะฮะแล้วก็คลิปสอนค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมว่าเขาจะเริ่มต้นด้วยคำว่า สวัสดีครับทุกคนเรียกผมว่าโจ
แต่นี่กูคุยกับฝั่งตรงข้ามมาแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามเขา
เอ้ย
คนดีคนดีน่ารักน่ารัก แล้วกูแคร์ไหมไอ้เหี้ยกูว่าฆ่าหมดอะภูมิไป
เฮ้ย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 
ภูมิดึงโอเคพี่โจแม่งมาพี่โจแม่งมา
เออ เออ
พี่โจแม่งพี่โจแม่งมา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 
เออ มา เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูปลุกก่อนให้ก่อนเดี๋ยวกูปลุกหนุ่มให้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ปลูกเหี้ย พวกมึงอ่ะปลูกหนวดเหี้ยเลยภูมิสมาธินะปลูกหนวดเหี้ยเลยเฮ้ย
เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย ดึงมาให้นะภูมิ
สัตว์เอ้ยพลาดว่ะโทษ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 
ภูมิไอ้เหี้ยไม่แท็กว่าไอ้สัสภูมิมึงปลูกให้กูดิปลูกดิ ปลูก
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยทำทำประโยชน์ดิไอ้ภูมิขอแค่นั้นแหละ
เอ้าก็กูจะปลูกมึงก็บอกว่าต้องปลูก
ก็กูบอกให้ปลูกก็ปลูกดิกูบอกให้ปลูกแล้วก็ปลูกไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
กูแบกคนเดียวเลยกูแบกคนเดียวมึงให้กูแบกคนเดียว สวัสดีครับเรียกผมว่าเจ้าแล้ววันนี้ผมก็มาลงคลิปตอนที่ผมแข่งอ่า two X K O ให้ดูกันนะครับว่าผมกับเพื่อนผมเนี่ยแม่งสนุกสนานมันขนาดไหนนะครับผมแต่ว่า พอทำ two X K O เนี่ยต้องบอกไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเจอขาจรค่อนข้างเยอะนะครับผมแบบว่าไม่ชินกับตัวผมหรืออะไรของผมเนี่ยคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างพูด พูดหยาบเลยนะครับผมสารภาพตามตรงพูดหยาบเลยเป็นคนอยากจะ entertain นะครับผมเวลาผมอยู่ในแก๊งเพื่อนกลุ่มเพื่อนตั้งแต่เด็กจนโตผมก็เป็นแบบนี้นะครับผมผมอยากให้สนิทกันไวๆผมอยากจะให้สนุกสนานกันผมไม่อยากให้ mood ในกลุ่มมันเครียดนะครับผมพอผมทำช่องผมก็เลยเป็นแบบนั้นต้องอธิบายเข้าใจนะคำหยาบของผมที่ผมพูดออกไปหรือว่าด่าอะไรอย่างนี้เนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาร้ายกับคู่ต่อสู้ของผมนะบอกไว้ก่อนมันเป็นแค่อารมณ์ในเกมอยากให้สนุกสนานกันหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะนี่ครับผม JOJIYA ผมคือโมจินะครับผมจะให้โมจิไปเป็นคนอื่นมันก็กระไรกระไรอยู่เนาะผมก็คงเปลี่ยนเป็นคนอื่นไม่ได้หรอกครับผมพอลดคำหยาบลงได้ย้ำอีกทีนึงแต่ว่าผมคงเปลี่ยนไปไม่ได้นะต้องบอกขาจรไว้ก่อนเนาะแต่เราฟังทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผมถ้ามึงคอมเมนต์ดีๆนะไอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วแล้วกูทำไงต่อวะ
โอ้ยแต่งตัวอย่างลาบเลยกู คนอุดร
พวกคุณอุดรแม่ง นั่งเลยปะนี่ไงคุณคืออ่าเขานั่งแล้วนั่งนั่งผมนั่งนั่งนั่ง มานั่งนั่ง
ไอ้เหี้ยพร้อมพร้อมแล้วเหรอพร้อมแล้วเหรอ
พร้อมแล้วมานั่งไอ้เหี้ยเสียเวลาเขา เฮ้ยภูมิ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 
อะไรวะ
มึงไปมึงนั่งก่อนกูไม่นั่งก่อนกูไม่นั่งก่อนกูมึงไปเจอกูกูไม่ใช่ไปตายรับมึงไปเจอกูเลยไปนั่งมึงนั่งก่อน เออ
เดี๋ยวพี่ขอทาไม่ตายแล้ว
พร้อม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 
เอ้ย
อันนี้โบสามใช่ไหมโบสามคือใครได้สองก่อนชนะ
โบสาม
มึงว่าเราจะเป็นแค่ผู้ตัวตลกจริงเหรอวะ มึงก็ยอมเป็นพวกตัวตลกเหรอภูมิไอ้เหี้ยแม่งยอมไม่ได้เหรอวะ
ใครมันจะบอกอะไรรออะไรนะเดี๋ยวไม่ได้เอา
เอาดาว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 เอาแบบเอาแบบคนโง่เล่นกันเลยอะ
ไป ใครมันจะเป็นตัวตลกวะ
ใครแม่งจะเป็นตัวตลกวะ
โอ้ วี ไอ ว่ะ วี ไอ ทีโม่ว่ะ
มี skin ด้วย
แล้วกูประเดิมประเดิมทันใหม่เฮ้ยตำรวจต้องสุ่มเหรอ
เอาดันไหมเอาดันไหมเอ
โอเค
อ ด่านเพื่อนกูซื้อมาเจ็ดพันเอางี้ดีกว่า แต่นี่กูคุยกับฝั่งตรงข้ามมาแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามเขา
เอ้ย
คนดีคนดีน่ารักน่ารัก แล้วกูแคร์ไหมไอ้เหี้ยกูว่าฆ่าหมดนะภูมิไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ภูมิดึง เออเอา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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาละเอาละไอ้เหี้ยเอาละเอาละเอามาละมาละมาละภูมิภูมิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอเคโอเค
โอ้ยชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรภูมิไม่เป็นไรภูมิ ภูมิกูจะบอกอะไรให้
โอ้ ย
คนเล่นเกม fighting แม่งมาอยู่สองประเภทเว้ย ประเภทที่หนึ่งคือประเภทที่แพ้เพื่อนภูมิ แล้วก็โดนคำด่านิดหน่อย แล้วแม่งก็หนีไปไม่เล่นกับเพื่อนอีกประเภทคือคนที่รับคำด่าของเพื่อนแล้วแพ้เพื่อน แม่งเอาเก็บ เดี๋ยวกูเบรกให้
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็เอาเก็บ เอาเก็บความแค้นนั่นน่ะ เอามาชนะเพื่อนในภายภาคหลังมึงเป็นพวกไหนอะภูมิมึงเป็นพวกไหนวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึง
<laughs>
ก่อนมึงเดี๋ยวต้องทางกูเปลี่ยนตัวให้กูก่อนคุยอะไร
เอ้ย มันตายได้ยังไงวะ นี่
ไอ้เหี้ยกูกำลังฟังน้องมึงพูดฟังใคร ชิบหายแล้วเมื่อกี้
เอ้ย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 
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเมื่อกี้
พอพอพอแล้วอย่าอย่ายาวอย่ายาวไม่เอาเอ้ย อ่ะอ่ะ
เออ เออ
โอเคพี่โจแม่งมาพี่โจแม่งมา
เออ เออ
พี่โจแม่งพี่โจแม่งมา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 
เออ เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูปรุงตัวให้ก่อนเดี๋ยวกูปรุงตัวให้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ปลูกเหี้ย
เอา โอเค
ไม่มันปลูกมันปลูกไม่ได้ปลูกไม่ได้ เฮ้ยกูจะไม่ตายตรงนี้หรอกไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
ชิ้นนิดเดียวว่ะ พวกมึงอ่ะปลุกหนวดเหี้ยเลยภูมิสมาธินะปลุกหนวดเหี้ยเลย
ไม่เอา ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
มึงไปเล่นไป
เอ้ยเอาหายแล้ว แม่งเขาเข้าเร็วเลยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรภูมิ
เฮ้ย ว่าละอืมอืม
เฮ้ยสวยภูมิสวยภูมิสวยภูมิภูมิแท็กได้นะ
โอ้เชี่ยพลาด
เอาเอาสวยภูมิสวยภูมิสวยภูมิ
เฮ้ยเชี่ยเขารู้ว่ะ เออ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย ดึงมาให้เลยภูมิ
เฮ้ยเชี่ยสัตว์เอ้ยเบรกดิ
กูเบรก โอ้เบรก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 แท็กแท็กแท็กด้วยไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ยพลาดว่ะโทษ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 
ภูมิไอ้เหี้ยไปแท็กว่าไอ้สัส ดึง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 
เออ เออ เมมอยู่เพื่อนกูเมมอยู่
กูเมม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 
อ่ะกูไม่ปวกกูไม่ปวกนะไม่ปวกไม่ปวก
มึงไม่พูดมึงไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ไม่ต้องพูดเยอะ
อ่ะ
ห่วยเอ้ย กูจะเข้าไปจับอยู่แล้วอ่ะ ออก อุ้ยอันนี้กูหมดแล้ว กูมึงปลูกให้กูดิปลูกดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ปลูก เฮ้ยทำทำประโยชน์ดิไอ้บุมขอแค่นั้นแหละ
เอ้าก็กูจะปลูกมึงก็บอกว่าต้องปลูก
ก็กูบอกให้ปลูกก็ปลูกดิกูบอกให้ปลูกแล้วก็ปลูกไอ้เนี่ย
เอาไปเอาไปเอาไป
กูแบกคนเดียวเลยกูแบกคนเดียวมึงให้กูแบกคนเดียวไง
อ่ะเดี๋ยวกูรอบนี้กูจัดการเองรอบนี้กูจัดการเอง
เออเอาเอาให้มันนานๆหน่อยดิ เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย โอเคไม่เป็นไร โอเคเป็นละ ผมไม่ควายเอ้ยผมผมผม
โอ้โอ้
ผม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 เลยผมเลยผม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 
เออ
ผม ผมผม ผมผมผม มึงแม่งไม่ได้ลดเลือดเขาให้กูเลยไอ้เหี้ยจริงปะ
เออ
แม่งเหนื่อยกูจริง โอ้ยโอ้ยบอกหน่อยๆนี่โอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ตาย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 แล้วโอ้ย เฮ้ยพอแล้วคอมโบเหี้ยอะไรมันจะยาวแล้วนะเฮ้ยไม่เอา เฮ้ยกูมองไม่เห็น ไอ้เหี้ยมันลงหนอ่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว นั่นนั่นนั่นแมงบอกหน่อยๆเนี่ย โคตรหมาชี้เมี่ยงบอกหน่อยๆเฮ้ย โอ้ยปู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  ผมเปลี่ยนให้กูออกก่อนให้กูออกก่อน
โอเค
โอ้โอ้ผมผม เบรกกูดิเบรกกูดิ เบรกเบรกเบรกสวยสวยสวย
ไปแล้วไปแล้ว เออ
โอเคได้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 
เออ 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 เมื่อกี้ เขียนได้เพื่อน
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ภูมิ สวยภูมิสวย
เฮ้ย โอ้ยเชี่ย
เชี่ยภูมิภูมิภูมิ
โอ้โห
ภูมิ เชี่ยภูมิภูมิมึงให้กู
โดนอัดมุมก็เปียกเลยเชี่ย
ภูมิมึงจะให้กูได้จริงเหรอเพื่อน
อืม
โอ้ยโดนกูโดน ภูมิ ภูมิ
ยังกับโมจิยังยังยัง
ภูมิ เบรกเบรกเบรก
มาได้มาได้
จบแล้วภูมิจบละมันจบแล้วภูมิงานเราแม่งจบละ เราแม่งจบละไอ้เหี้ยกูทำคนเดียวเลยกูทำคนเดียวเลยไอ้เหี้ย ฟิวรี่ก็มีไม่เบรกให้กูเลยสัส
มันมาตอนสุดท้ายพอดีฟูรี่น่ะ
เอาเลย
เออ กดไม่ได้
จบแหละโคตรแม่มันเนี่ยไหนวะกูอยากรู้เขาพูดถึงเรายังไงภูมิ พี่ตวง
หาแม่งเพื่อนกูมาคอมเมนต์บอกหาได้คุย <laughs> บอกเมาวันไหวไหมครับ
ใช่ปะ ใช่ปะ มึงได้คอมเมนต์วะ
เออคุย เดี๋ยวคอมเมนต์บอกเมาวันไหวไหมครับ
อืม JOJIYA ฮะคนดังฮะ
โจย่าคนดังเนี่ย
น่าเกม
เออ
กว่าจะไลฟ์เสร็จก็น่าจะ
เป็นยูทูบเบอร์สายเกม fighting นะใครสนใจก็ไปติดตามน้องเขาได้นะ
อืม
ทางคุณ JOJIYA นะครับ เขาทำภาคลิปตัวคลิปสอนบักเมานะฮะ
อือฮึ อือฮึ เป็นยูทูบเบอร์สายเกม fighting นะใครสนใจก็ไปติดตามน้องเขาได้นะ
ทางคุณ JOJIYA นะครับ เขาทำภาคลิปตัวคลิปสอนเกม
อือฮึ
หลายเกมนะฮะแล้วก็คลิปสอนค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมว่าเขาจะเริ่มต้นด้วยคำว่า สวัสดีครับทุกคนเรียกผมว่าโจ
ทุกคนเรียกผมว่าโจ
แสดงว่าเคยดูคลิปกูจริงด้วย สวัสดีดูแต่ว่าทีม
เกื้อ
ทีมตรงข้ามเราดีมากนะภูมินะ เขาพูดพูดเพราะมากเลยเนาะพูดเพราะพูดเพราะแล้วก็
เออ เวลาเล่นเขาไม่พูดเลยนะ
เขามันมันต้องเป็นอย่างนั้นภูมิที่เราพูดอ่ะมันไม่ปกติ
เอาเหรอ
ใช่ พวกเราพูดอ่ะคือคือกูกับมึงมันเล่นแบบว่าสายแบบว่า มันเฮฮามาก่อนอ่ะนึกออกไหมกูกับมึงมาเล่นเกมมันเป็นอย่างนี้ไปตามธรรมชาติไว้แต่ปกติเวลาเขาแข่งอ่ะกูไปถามเลยหลายคนเขาจะไม่พูดแบบนี้เลยนะถึงอ่ะกูเคยไปเห็นฝรั่งคนหนึ่งที่เขาแบบว่าพูดมากๆนะแบบว่าด่าเลยอ่ะ
อ่า
เวลาเขาเล่นเขาก็เงียบเลยภูมิ เวลาเขาเล่นเขาก็จะเงียบเว้ย เพราะว่าบางทีเวลาเสียงดังมันอาจจะรบกวนสมาธิบ้างนึกออกไหมแต่ว่าเราอยู่กันด้วยกันสองคนไงเราพูดไม่เป็นไรนึกออกไหมภูมิเราพูดไม่เป็นไร แล้วพอจบเกมอ่ะเขาค่อยจะตะโกนใส่กันแต่เราอ่ะแม่งเล่นพูดทั้งเกมเลย แม่งมันคือตัวเราภูมิ เพราะอย่างนั้นเราตัวเราเลยแข่งไม่ได้ใช่ไหม
<chuckles>